สวัสดีค่ะ วันนี้กบมาแนะนำนวัตกรรมของบริษัทเดอะเจมนะคะ นวัตกรรมของบริษัทเดอะเจมมีทั้งหมด 3 ตัวค่ะก็คือบิสเลอร์ฟิก้าและเซรั่มคลิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบิสเลอร์มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะบิสเลอร์คืออะไรคะคือสาร SOD เป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ดูแลทั้งหมด 4 ด้านนะคะ เรามาดูด้านที่ 1 ก็คือต่อต้านความชราและความเสื่อมของเซลล์นะคะ ซึ่งมีผลไม้ทั้งหมด 8 ชนิดนะคะ แต่วันนี้กบจะพูดหลักๆของมันก็คือ 1 นะคะ มาจากสาร SOD เมลอนจากฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งมีสาร SOD 500 มิลลิกรัมนะคะ สาร SOD ที่ช่วยยับยั้งและป้องกันนะคะ อนุมูลอิสระในร่างกายของเรา และอีกตัวหนึ่งก็คือกุหลาบจากบูลแกเรีย กุหลาบจากบูลแกเรียเนี่ยจะช่วยในเรื่องของกลิ่นกายหอมนะคะ หอมทุกรูขุมขนเลยค่ะ และอีกสายพันธุ์หนึ่งคือเทือกเขาแอลนะคะ สายพันธุ์ของเทือกเขาแอลเขาจะนำใบของมันนะคะมาสกัดนะคะ แล้วช่วยในเรื่องอะไรบ้าง ช่วยในเรื่องของปรับอุณหภูมิในร่างกายของเรา ไม่ว่าอากาศจะหนาวอย่างไรหรือร้อนอย่างไรทำให้เราอยู่ในสภาพนั้นได้ค่ะ โอเคค่ะ มาดูด้านที่ 2 ก็คือผิวพรรณขาวกระจ่างใสจาก white strawberry ก็คือสตรอเบอรี่สีขาว ซึ่งเราทานสตรอเบอรี่สีขาว 1 ผลเท่ากับสตรอเบอรี่สีแดง 20 ลูกเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ยับยั้งและการสร้างเม็ดเลือดสีนะคะ เมลานินนะคะ ให้มีกลิ่นกายหอมและทำให้ผิวเราขาวด้วยค่ะ โอเค มาดูด้านที่ 3 กันนะคะ ช่วยลดและยับยั้งการเกิดสิวอักเสบนะคะ ตัวเด่นของมันก็คือส้มซาซึมะนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ส้มนะคะพื้นเมืองของความลับผิวสวยใสของชาวญี่ปุ่น และช่วยบำรุงและฟื้นฟูผิวนะคะ และมะเขือเทศสีทองตัวนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ช่วยในเรื่องนะคะ เกิดป้องกันการริ้วรอย และก็ป้องกันผิวแสงแดดนะคะ เช่น สมมติว่าเราถูกแดดใช่ไหมคะ แดดเนี่ยวิ่งเข้าสู่ผิวเรานะคะ มันจะสะท้อนกลับออกไปนะคะ ไม่เข้าไปในสู่ผิวของเรานะคะ ส่วนด้านสุดท้ายก็คือบำรุงสายตาจากน้ำมันดอกดาวเรืองนะคะ น้ำมันดอกดาวเรืองเนี่ยจะช่วยเรื่องการป้องกันรังสีแสงสีฟ้า เพราะตอนนี้เราหลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าจากมือถือไม่ได้เลยนะคะ และตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะทำให้นะคะทั้งหมดใน1ซองดูแลทั้งหมด 4 ด้านเลย นี่คือผลลัพธ์จากการทานบิสเลอร์กันค่ะ ตัวที่ 2 ก็คือตัวฟิก้าเป็นตัวดีท็อกนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีสารของมีก็เรียกว่าส่วนผสมของบิสเลอร์อยู่ในซองนี้ด้วยนะคะฟิก้าเนี่ยจะช่วยดีท็อกร่างกายของเรา แต่ดีท็อกตรงนี้นะคะดีท็อกทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันคือส่วนต้นส่วนกลางและส่วนปลายนะคะ ไม่ทำให้ปวดมวนท้องด้วยนะคะ ทานฟิก้าก่อนนอนนะคะ 8 ชั่วโมงทำงานนะคะ ตื่นเช้ามาถ่ายคล่องแล้วก็ถ่ายหมดเลยนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเซรั่มคลิกนะคะ ตัวนี้ใช้ระบบของโดรนนะคะ ช่วยความชุ่มชื้นนะคะ ของผิวหน้าขาวกระจ่างใสและลดริ้วรอยด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่านวัตกรรมของบริษัทเดอะเจมนะคะ มีทั้ง 3 ตัวนะคะคือล้างระบบลำไส้นะคะบำรุงไปนะคะ ทั้งภายนอกและภายในสุดยอดมากค่ะ